อยู่นั่นครับ แต่ผมยังไม่รู้ว่าวันไหนเลย
วันนี้ครับ
เอาวันนี้บ่ โอ้โห วันนี้งานกาชาดที่สกลนครนะครับ โอ้ ลุงมน เมื่อเช้าดูป้ายอยู่นะครับ เมื่อเช้าลุงดูป้ายก่อน
พร้อมไหม พร้อมไหม
พร้อมไหม
รถพร้อมไหม ไม่ได้คน ปิดกระจกวิ่ง ไปถึงเอาเปล่า ไหวไหม ไหวไหม
มาถึงวันไหน
ไหนนะผมจะวิ่งออกมา อันนี้ไม่รู้ว่าเสียตรงไหน ถามใครยูทูบเบอร์ทุกคนมีเบอร์เด็ก
เกือบถึงดงหลวง
ไหม ไม่มีใครมีเบอร์เลย มีแต่ FC
ไปรถยายก็ได้นะเจเนาะ
เสียตรงไหนไม่รู้
เอารถยายไปก็ได้
แอร์เสียแต่รถยังวิ่งได้
โทษ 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 โทษ
เดี๋ยวต้องปิดแอร์แล้ววิ่งต่อ แต่วิ่งกลับไปก่อน
ไลน์กลุ่มต้องมี
เย็นนี้เหรอครับลุง เย็นนี้ เย็นนี้เหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวเอารถยายไป
สกลนคร
เมื่อเช้าดูป้ายอยู่นะครับ ลุงดูป้ายอยู่นะครับ แต่ลุงลืมดูว่าวันไหนนะครับ
สกลนคร งานกาชาดนะครับ
ผมว่าวันแรกคนไม่เยอะ
มีแผน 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 ลุงมีแผน
นี่ลุงก็พูดถึงงานกาชาดของสกลนครนะคะ
แสดงว่าวันนี้ไม่ทันละ
จะไปรวมกันนะคะ
อ๋อ คาดว่าจะเป็นพรุ่งนี้ใช่ไหมลุง
เฮ้ย เผื่อผมจะอาบน้ำเสร็จเหมือนกำนันน่ะ ตรงนั้นก็ไม่สะอาด ตรงนี้ไม่สะอาด ว่านานๆ นะ ลูก เอาหมากมะยงชิดไปล้างมาปั่นเขากินได้ไหม
นี่นะครับ บรรยากาศของยูทูบเบอร์นะครับ เรายูทูบเบอร์เราก็ เอ้า มาถึง เดี๋ยวอะไรครับ อะไรครับ โชว์หน่อยครับ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง อยู่ไหนนะครับ โอ้ นิคมคำสร้อย มุกดาหารเฮาเนี่ยบ่ครับ
แม่น
ผมไปเรื่อยอยู่ก็ครับ
ภาษาอะไร ภาษาบ้านเพิ่นสิ
อันนี้บ่ อิหยังก็ว่าหั่น
นี่คาราบาว
นี่นะครับ คาราบาวเลยนะครับ ของพี่แอดมาเลยใช่ไหมบ่นี่
พี่แอดและพี่เทลลี่งง
โอ้ พี่เทลลี่บ่ เทลลี่
พี่เล็ก พี่เล็ก เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวจะพี่เล็ก
เป็นได้ทุกพี่ พี่ลี่ อ๋อ พี่ลี่ พี่ลี่ พี่ลี่
พี่ลี่หรือพี่เล็กนะครับ
โอเคนะขอบคุณมาก
พี่ลี่
แล้วเรากลับไปไหนต่อครับนี่
กลับไปบ้านน้องวันนี้ ดงหลวง
ดงหลวง
โอเค
วันนี้มาครั้งแรกวันนี้ฮะ
ครั้งแรก ผ่านมาก็เลยแวะมา โอเค โอเคนะ
ถ้าอย่างนั้นพวกเรายูทูบเบอร์ขออนุญาตนำคลิปวิดีโอที่ลงยูทูบได้นะครับ
ได้ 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 ไม่หา โอเค ครับ
Yes
โอ้โห
ชน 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 เต้
ครับ นี่นะครับ FC ซื้อส้มเนื้อให้ลุงมนนะครับ FC นะครับ มาเยี่ยม มาซื้อหวยแล้วก็ซื้อส้มเนื้อของภาษานะครับ ฝากลุงมนนะครับ สองกระปุกนะครับ โอ้โห แม่บ้านลุงมนเนี่ยชอบจังเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เขากำลัง โอ้ ยูทูบเบอร์กำลังถ่ายลุงพลอยู่นะครับ ลุงพลกำลังก่อหน้าบ้านนะครับ เพื่อกันน้ำเข้าบ้านนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ โชคดีและสวัสดีครับ